ตอนนี้เราก็ถึงป้ายโอเค Betong แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Betong ซึ่ง Betong อยู่ด้านหลังเรานี้เองนะครับผมเดี๋ยวจะวนรถกลับไป พอดีเมื่อกี้ขับ ใจลอยไปหน่อยแล้วก็ขี่เพลิน เราจะเข้าไปที่ Betong กันนะครับ โอเคจุดเช็คอินที่หนึ่งนะครับนั่นก็คืออุโมงค์มงคลฤทธิ์อันเนี้ยเขา renovate มาใหม่นะเป็น เป็นคือแบบสวยเลยแหละ ท่าอากาศยาน Betong นะครับ โอเคตอนนี้เรากำลังไปบ่อน้ำร้อน Betong นะครับ ดูอุณหภูมิอ่ะยี่สิบห้าองศาเองนี่ขนาดตอนเก้าโมงครึ่งแล้วนะอุณหภูมิยี่สิบห้าองศาโอ้โหโคตรเย็นเลยดู บรรยากาศเนี่ยจะเป็นเมืองในหมอกนะจะเป็นหมอกเต็มเลยเมื่อกี้ขี่มาลม คือหมอกปะทะหน้าเนี่ยหน้าเปียกหมดเลย ก็เป็น feel ที่แบบโอเคเมืองในหมอกจริงๆอ่ะนะว่าเป็นยังไงนะใครไม่เคยมาก็ลองมาซะเดี๋ยวเราไป ต้มไข่กินกันดีกว่านะครับนี่คือเป้าหมายหลักของผมที่มา Betong เลยนะครับมาทุกครั้งต้องต้มไข่กินทุกครั้ง
ตอนนี้เรากำลังมาต้มไข่นะครับ โดยที่จะมีบ่อหนึ่งบ่อสองบ่อสามแล้วก็ทางร้านเขาแนะนำว่า บ่อไกลสุดนู่นน่ะจะร้อนที่สุดนะครับ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีนะครับ กว่าไข่จะสุกนะครับ ถามว่าน้ำตรงนี้ร้อนไหมนะ ก็ดูแล้วกันนะ ควันขึ้นน่ะ เห็นไหม นู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ ร้อนไหมนะ ก็ นี่ไง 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 ก็พออุ่นๆ แต่ว่าก็โอเค อารมณ์เหมือน แต่ถ้าแช่นานก็ร้อนเนี่ย